อะไรนะพี่ติ๊กฮะบอลว่าฮะ
จะติดฮะจริงๆแล้ว
เสียงเหมือนภาพการ์ตูนจริงๆนะ
จริงๆแต่ว่าพอเล่นอย่างนี้มันติด ติดแบบติดชีวิตจริงเลยอะ
แต่ก่อนไม่เคยพูดฮะเลยหลังๆเริ่มพูดฮะบ้างแล้ว
ไว้ใจกับรถเลยใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยใบตอง
react อะไรอย่างเงี้ย
สนุกป่ะ
ใบเสริมบ้างบ้าง เสริมบ้างบ้าง
ไม่เสริมไม่เสริม
ดูยก
จะเตะหน้าพี่
หนาวอ่ะ
น้อยขอเสื้อให้น้องยิ้มหน่อยได้ไหม แจ็คเก็ตอะยิ้มให้มายิ้มหน่อยไว้หนาว
เออข้างในหนาวจริงเมื่อวานหนาว
วันนี้เห็นเพราะว่าหนาวกว่า
ใช่หนาวมาก
มีหมอนด้วย
ใบไม่ได้มาเหรอ
มีหมอนนี้
อ่ะพี่ให้หมีไปก่อน ให้หมีไป
กระเป๋าตัวเองอะ
พี่หมีไว้อยู่ตรงนี้ คุยกันอยู่
ไหนเห็น